วันนี้มาทำฉู่ฉี่ปลาทูครับ แต่มีอยู่เหลืออยู่ตัวเดียวนะครับ เพราะว่ากินคนเดียว ทอดปลาก่อนครับ ต่อไปมาทำน้ำราดครับ ใบมะกรูดครับ น้ำตาลมะพร้าวครับ ซอสหอย ผมจะใส่เห็ดเพิ่มไปด้วยนะครับ กะทิกล่องครับ มันจะเป็นน้ำหน่อย พอดีใส่ตู้เย็นไว้ เพิ่มซอสปรุงรสไปหน่อย โอเค โอเคเรียบร้อยแล้วครับ ฉู่ฉี่ปลาทู หนึ่งตัวกินคนเดียว ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ